Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 เต็มถังครับ สวัสดีครับ 9CARTHAI วันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถคันนี้นะครับ แต่เราจะมาพูดถึงน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผมเพิ่งเติมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือน้ำมัน Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วน้ำมัน E20 เนี่ยมีจำหน่ายในประเทศไทยมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่หลายคนยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเติมครับด้วยเหตุผลต่างๆ นานา บางก็คิดว่าเติมไปแล้วนะครับรถอืดเร่งไม่ขึ้น บางคนก็บอกว่าเติมไปแล้วน้ำมันระเหยเร็วนะครับไม่คุ้มค่าจริง บางคนก็บอกว่าเติมไปแล้วนะครับจะมีปัญหากับเครื่องยนต์ในระยะยาว ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะจริงอย่างที่หลายคนคิดหรือไม่นะครับ แล้วก็เราจะมาสอบถามจากลูกค้าที่เข้ามารับบริการในสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้นะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเติมน้ำมันอะไรกันครับ คันนี้เป็นแนว city car ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาจะเติมน้ำมันอะไรครับ ไปครับ สวัสดีครับ ผมมาจากเพจ 9CARTHAI นะครับ จะรบกวนสอบถามนิดนึงครับ ปกติเนี่ยเคยเติมน้ำมัน Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 หรือเปล่าครับ
เติมค่ะ ตั้งแต่ออกรถจนถึงตอนนี้ 5 ปีแล้ว เติมแต่น้ำมัน Shell Fuel Safe E20 มาตลอดค่ะ
และทำไมถึงเลือกเติม Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 ครับ
เคยเช็คกับค่ายรถเพราะว่าเติมได้ แล้วเราก็ขับใช้งานทั่วไป ใช้มานานก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แถมราคาถูกก็น่าจะคุ้มค่ากว่า
เยี่ยมเลยครับ รบกวนสอบถามนิดนึงครับ วันนี้พี่เติมน้ำมันอะไรครับ
โซฮอล์91ครับ
โซฮอล91ค่ะ
แล้วเคยได้ลองเติมน้ำมัน Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 หรือเปล่าครับ
เออไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ทำไมไม่ลองดูล่ะครับ จริงๆแล้วรถของคุณเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับ
พอดีรถผมเล็กอะครับแล้วก็กลัวเครื่องมันอืดก็เลยไม่เติมดีกว่าครับ
คือกลัวรถพังอะค่ะไม่แน่ใจว่าจะเติมได้จริงไหมหรือว่ามีข้อเสียอะไรต่อเครื่องยนต์หรือเปล่าอะค่ะ
อย่างนี้นี่เองผมกล้ารับประกันเลยนะครับว่ารถของคุณเนี่ยสามารถเติมได้เครื่องยนต์ไม่พังอย่างแน่นอน คุ้มค่ากว่าแน่นอน งั้นเอางี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้พี่ลองเติม Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 เต็มถังฟรีๆ คุณกล้าเติมไหมครับ
ฟรีจริงป่ะ
ลองก็ได้ค่ะ
ลองดูก็ได้ครับ
โอเคครับ งั้นจัดไปครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าน้ำมัน Shell Fuel Safe Gas Sohol E20 จะเป็นอย่างที่พวกเขาคิดกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ น้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 ต้องบอกว่าใช้ได้เลยกับรถเครื่องยนต์เบนซินตั้งแต่ปี 2008 ขึ้นไป ถ้าใครไม่แน่ใจว่ารถตัวเองสามารถใช้น้ำมัน E20 ได้หรือไม่ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ .go.th หรือสามารถเช็คที่ศูนย์บริการรถยนต์ของคุณได้เลย น้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 ถ้าดูตามคุณสมบัติแล้ว ยังใช้ได้นาน เพราะช่วยลดแรงเสียดทานในชิ้นส่วนสำคัญภายในเครื่องยนต์ได้ถึง 90%ซึ่งช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิง รวมถึงช่วยปกป้องเครื่องยนต์จากสิ่งสกปรก มีส่วนช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้น้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 ยังใช้ได้คุ้ม เพราะประหยัดกว่าบาทต่อลิตร เมื่อเทียบกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 อันนี้น่าจะถูกใจสาย save ครับ หลังจากที่ได้ลองเติมน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 มาแล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เครื่องมัน smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็ขับขี่ได้ดีที่สำคัญมันเหมาะสำหรับการขับในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเลยครับ
และถ้านำไปเทียบกับตอนที่เติมแก๊สโซฮอล์ 91 เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของการใช้งานนะคะ ก็ไม่ได้มีความแตกต่าง แถมยังได้ราคาที่ถูกกว่า ประหยัดทั้งตอนวิ่ง แล้วก็ตอนเติมน้ำมัน ตอบโจทย์เศรษฐกิจช่วงนี้อีกด้วยค่ะ ดูยังไงก็คุ้มค่าน่าลองมากๆเลยค่ะ
แถมช่วยดูแลรถให้อยู่กับเราเป็นนานๆ ผมเติมแน่นอนครับ
รู้อย่างนี้แล้วนะครับ หากใครที่ยังไม่เคยลองเติมน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ย หากเช็คแล้วว่ารถของคุณสามารถเติมได้ ก็อย่าลังเลครับ สามารถใช้ได้เลย อีกทั้งยังใช้ได้นาน เพราะช่วยปกป้องเครื่องยนต์ และที่สำคัญครับ ใช้ได้คุ้ม เพราะมีราคาจำหน่ายถูกกว่า ครั้งหน้าเลี้ยวเข้าปั๊มเชลบอกไปเลยว่า Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 เต็มถัง